ความรู้สึกเสียดายธรรมดาคล้ายๆกับเราถอดเสื้อออกจากตัวมันทำให้รู้สึกโหรงเหรงชอบกลแต่ไม่เจ็บปวดทุกข์ก็ทุกข์แค่โหรงเหรงคือเคยมีแล้วไม่มีส่วนความเสียดายร้ายแรงที่ว่านั้นคล้ายๆกับการถูกลอกหนังหุ้มตัวออกไปทั้งเสียดายทั้งเจ็บความเสียดายอย่างนี้สิร้ายแรงทำให้ทุกข์มาก มาต่อกัน2กลวิธีสุดท้ายนะครับเกี่ยวกับเรื่อง การแก้ทุกข์นะจากเรื่องยศนะครับกลวิธีที่3ปลงอนิจจัง มาว่ากันนะครับคนเราเมื่อได้รับยศมักจะยึดถือเอาเป็นจริงเป็นจังเกินไปครั้นยศเสื่อมไปก็เกิดความเสียดายเป็นทุกข์ความเสียดายที่ว่านี้ไม่ใช่ความเสียดายชนิดที่ว่าเคยมีแล้วไม่มีแต่เป็นการเสียดายชนิดที่ร้ายแรงคือรู้สึกตัวว่าตัวไม่น่าจะเสียก็เสีย อ๋อหมายถึงว่า มียศเนี่ย เวลามันจะเสียไปนะ มันจะไม่ใช่ความเสียดายที่ว่าเคยมีแล้วไม่มีแต่ว่ามันจะรู้สึกว่าไม่น่าจะเสียเลยแต่เสีย อันตราย ความรู้สึกชนิดนี้ทำให้เราต้องตัดอกตัดใจเสียอีกชั้นหนึ่งของจิตข้าพเจ้าอยากจะให้เข้าใจชัดจึงขอเปรียบอย่างนี้ ความรู้สึกเสียดายธรรมดาคล้ายๆกับเราถอดเสื้อออกจากตัวมันทำให้รู้สึกโหรงเหรงชอบกลแต่ไม่เจ็บปวดทุกข์ก็ทุกข์แค่โหรงเหรงคือเคยมีแล้วไม่มี ส่วนความเสียดายร้ายแรงที่ว่านั้นคล้ายๆกับการถูกลอกหนังหุ้มตัวออกไปทั้งเสียดายทั้งเจ็บ ความเสียดายอย่างนี้สิร้ายแรงทำให้ทุกข์มากความเสียดายร้ายแรงจะเกิดขึ้นก็เพราะการยึดถือเอาเป็นจริงเป็นจังเกินไปพูดอย่างภาษานักธรรมะก็ต้องพูดว่าเป็นการยึดถือว่านั่นเป็นเราหรือว่าเราเป็นนั่น คือเข้าใจว่าสิ่งนั้นเป็นตัวเราคิดเอามาบวกกันเอาเองคล้ายๆกับคิดว่าเสื้อเป็นเนื้อเป็นหนังของเราจริงๆ แต่ความจริงแล้วมันไม่ใช่ ถ้าคิดไว้แต่แรกว่ามันไม่ใช่ความเสียดายที่จะทำให้ทุกข์ก็น้อยลงเหมือนเรารู้ว่านี่เป็นเสื้อไม่ใช่หนังก็ของมันถอดได้ อย่างนี้แล้วถึงคราวถอดก็ไม่ต้องลำบากมากถอดก็ถอด การรับรู้ความเปลี่ยนแปลงอย่างนี้เรียกว่าปลงอนิจจังเป็นกลวิธีที่เด็ดดีนัก ก็คือแค่ตอนที่รับมาเนี่ยรับยศมามียศเนี่ยเราก็แค่แบบอ๋อก็แค่สมมุตินะแค่สมมุติเขาแต่งตั้งเฉยๆนะไม่ใช่เรื่องที่เป็นสาระสำคัญอะไรนะครับ กลวิธีที่4ลดความเป็นใหญ่ของตนเองเสียบ้างโอ้เป็นยังไง ข้าพเจ้าใครจะขอเสนอกลพิเศษอีกอย่างหนึ่งที่ได้ผลทันตาทำเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้คือวิธีลดความเป็นใหญ่ของตัวเองพูดง่ายๆคือเราเองควรจะลองถอดยศของตัวเองดูบ้าง ไม่ถึงถอดก็เอาแค่ลดลงทำบ่อยๆยิ่งดีธรรมเนียมเครื่องยศท่านกำหนดไว้ให้แต่งได้หลายชนิดเต็มยศก็มีครึ่งยศก็มีถ้าใครกดเครื่องใหญ่เต็มยศทั้งเดือนทั้งปีก็แย่เฮ้ยอันนี้ขอขยายนะคืออย่างนี้ ในธรรมเนียมข้าราชการ มันจะมีเครื่องแบบใช่ไหมมันจะมีเครื่องแบบมันจะมีเครื่องแบบครึ่งยศเครื่องแบบเต็มยศนะ เครื่องแบบปกติอะไรอย่างนั้นนะตอนที่ผมเป็นนักเรียนนายร้อยเนี่ยนะเวลากลับบ้านเนี่ยเขาจะกำหนดไว้เลยว่าสัปดาห์นี้นะ ให้ออกจากโรงเรียนด้วยเครื่องแบบปกติแต่ถ้าใครจะแต่งเครื่องแบบที่สูงกว่านั้นอาจจะเอาไป ให้แม่ดูแต่งชุดขาวบ้างหล่อๆอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ย่อมได้นะแต่ถ้ากำหนดไว้แล้วว่า สัปดาห์นี้ออกชุดขาวนะจะแต่งชุด ที่มันสักต่ำกว่านั้นไม่ได้คือชุดขาวมันสูงสุดแล้วเนาะอันนี้ผมเห็นภาพเพราะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยนะ การแต่งชุดขาวการอะไรเนี่ยมันละเอียดมากเนาะมันละเอียดมากคือมันจะต้องระวังมากนะตั้งแต่เริ่มเอา เสื้อขาวเปลือยๆเนี่ย มาวางที่เตียงที่โต๊ะแล้วก็ค่อยๆบรรจงติดเครื่องหมาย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 เนาะแล้วการติดเครื่องหมายบน ชุดขาวเนี่ยมันต้องระวังไม่ให้ ขี้ไคลของเราเนี่ยเปื้อนเพราะฉะนั้นมันต้องอาบน้ำก่อนต้องถูก่อนต้องอะไรก่อนโต๊ะที่วางก็ต้องเช็ดให้เรียบร้อยก่อนถึงจะเอา เครื่องหมายต่างๆมาติดไม่งั้นมันจะเปื้อนนึกออกปะเนาะ ต่างกันกับเครื่องแบบสีกากีปกตินะคือมันวางได้ทันทีนะมันไม่ต้องมาระวังสีคงสีขาวนะแต่ว่าสิ่งที่มันง่ายที่สุดนะแล้วนักเรียนร้อยชอบทำที่สุดสมัยผมนะสมัยนี้ไม่รู้เป็นไงก็คือออกด้วยชุดวอร์ม ออกด้วยชุดวอร์มเลยเปิดตู้ปุ๊บคว้าชุดวอร์มสวมออกจากโรงเรียนเลยซึ่งมันจะมี บางสัปดาห์เท่านั้นที่เขาอนุญาตให้ออกชุดวอร์มได้และ บางกลุ่มเท่านั้นเช่นนักกีฬาเช่นอะไรพวกนี้แต่คนที่ไม่มีสิทธิ์เนี่ยจะชอบมากชอบในการแบบใส่ชุดวอร์มเพราะมันง่ายนะมันง่ายเนี่ยคือที่อาจารย์ท่านบอกว่าถ้าใครกดเครื่องใหญ่เต็มยศทั้งเดือนทั้งปีก็คงแย่เนี่ยผมเข้าใจเลยว่า คือ ชุดสบายๆมีใส่มึงไม่ใส่มึงชอบแบบโอ้โหต้องชุดขาวต้องหล่อตลอดเวลาเนี่ยมึงบ้าแล้วนะต้องห้อยกระบี่ตลอดทุกสัปดาห์เนี่ยมึงบ้าแล้ว นะครับ คนไม่รู้จักลดความเป็นใหญ่ของตัวเองลงเนี่ยลำบากมากเนี่ยอาจารย์บอกนะ ขึ้นรถเมล์ลงเรือจ้างก็ไม่รู้จักถอดให้รู้สึกว่าคับแคบอึดอัดแทบใจขาดพอขึ้นรถเมล์โดนเด็กกระเป๋าบอกว่าขึ้นแล้วเดินในชิดๆหน่อยนะคุณท่านผู้ทรงเครื่องใหญ่ชักฉุนทีเดียวว่าเฮ้ยเด็กมันจะไปรู้อะไรไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่บอกให้ผู้ใหญ่เดินได้เดี๋ยวเถอะ เท่านี้ก็ทุกข์แล้วโดนเพื่อนผู้โดยสารเบียดเข้าหน่อยก็คิดอีกว่าคนอะไรไม่รู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ ทุกข์อีกแล้วที่จริงโลกนี้มันก็ไม่ได้ใหญ่โตนักคนเขาก็ต้องเบียดกันไปเบียดกันมาอย่างนี้แหละแต่เรามันโตไม่ลดมันก็ลำบากไม่เหมือนชาวบ้านเขาที่เขารู้จักโตเป็นคราวถ้าคนแน่นมากเขาก็รู้จักไขลมออกเสียบ้างให้ตัวเขามันเล็กพอไปพอมาเขาก็กินได้นอนหลับสบาย เขาก็กินได้นอนหลับสบายไปอะไรประมาณนี้นะเห็นภาพเลยนะกลับไปที่ชุดขาวถ้าวันไหนใส่ชุดขาวนะแท็กซี่เท่านั้นครับ เพราะการใส่ชุดขาวขึ้นรถเมล์ แม่งเหนื่อยมากเหนื่อยยากมากนะว่าแท็กซี่เท่านั้นนะเต็มที่ก็รถตู้อะเนาะแต่ถ้าชุดวอร์มมาเถอะมึงมาเถอะรถอะไรสองถงสองแถวกูโหนได้หมดอะซึ่งจริงนักเรียนร้อยโหนสองแถวไม่ได้นะก็ด้วยใช่ไหมเพราะยศนั่นแหละเพราะแบบนะ เพราะศักดิ์มันเพราะเกียรติมันเราไปโหนสองแถวนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่มิบังควรอย่างยิ่งเนาะก็ผ่านสิ่งเหล่านี้มาเนี่ยมันเลยแบบเข้าใจเรื่องยศเรื่องอะไรอย่างนี้เนาะ วันนี้เลิกฟังปาฐกถาแล้วท่านที่จะเดินทางกลับบ้านลองซ้อมเป็นการพิสูจน์ดูก็ได้คือก่อนจะออกจากที่ประชุมนี้ให้รีบเตรียมลดความเป็นใหญ่ของเราไว้เสียก่อนจะใหญ่จะโตอย่างไรก็เก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนคิดเอาว่าเราไม่ใหญ่ก็แล้วกันถ้าทำใจอย่างนั้นได้ท่านจะขึ้นรถหรือลงเรือก็เกือบจะหาคนทำให้ท่านทุกข์ไม่ได้ท่านจะเดินทางกลับถึงบ้านโดยมีความสุขเป็นเพื่อนตลอดทางโดยการกระทำอย่างนี้ท่านจะได้ของวิเศษอย่างหนึ่งไปฝากคนทางบ้านคือใบหน้าที่อิ่มเอิบและยิ้มแย้มอย่างคนมีความสุขข้อสำคัญอย่าไปเผลอตัวให้มันใหญ่ขึ้นบนรถเมล์หรือตามถนนหนทางก็แล้วกันนะครับก็สรุปง่ายๆเนาะพวกเราน่าจะได้ฟีลคล้ายๆกับผมก็คือไอ้เรื่องความทุกข์เพราะเราจบได้ลาภเสื่อมลาภไปแล้วนะได้ยศเสื่อมยศเนี่ยนะความจะแก้ทุกข์มันได้เนี่ยคือคำเดียวง่ายๆเลย เวลายศไม่มี ก็ไม่เป็นไร ได้ยศมาไว้ ก็แค่รู้ว่ามันเป็นยศไม่เกี่ยวกับเรานะมันเป็นแค่ความเป็นใหญ่ในบางเรื่องบางตอนเท่านั้นพอมันเสียไปก็แค่ว่าโอเคเราหมดหน้าที่ตรงนั้นแล้วแค่นั้นเองนะครับ ก็แค่รู้สึกว่าไม่ยึดติดกับมันนะแค่นั้นเองเนาะมันก็จะไม่มีความทุกข์เพราะเรื่องยศนะครับพูดถึงเรื่องตรงนี้ขอพูดหน่อยนะมีเด็กเรียนหลายท่านนะครับที่มาบอกว่าไม่ใช่ผู้กองแล้วเลิกใช้คำว่าผู้กองได้แล้วนะครับคือต้องบอกนี้ว่าให้ไปศึกษาพระราชบัญญัติตำรวจนะว่าได้เรื่องของยศนะครับว่า ผมทำไมถึงยังสามารถใช้ยศร้อยตำรวจเอกได้อยู่เนาะมันมีกฎหมายของมันอยู่นะครับคนที่จะแต่งตั้งผมได้นะก็คือ พระเจ้าแผ่นดินคนที่จะปลดได้ เขาเขียนไว้ชัดเจนมากปลดโดยพระบรมราชโองการโอเคปะนี่คือเรื่องของร้อยตำรวจเอกนี่คือยศแต่คำว่าผู้กองเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่า มันเป็นแค่คำลำลองเนาะ คนเรียกผมผู้กองมา5ปี เพราะนั้นแล้วนะครับตอนที่ผมตั้งเพจตอนนั้นยังไม่ได้ลาออกนะก็ใช้ชื่อเพจผู้กองเบนซ์ ก็ได้ถูกปะ คือ ก็กูเป็นผู้กองครับ <laughs> ก็บอกว่ามันเป็นคำลำลองเรียกผู้กองเบนซ์คนเขาก็เรียกกันทั้งสำนักงานตำรวจแห่งชาติอ่ะเขาก็เรียกผู้กองเบนซ์ผู้กองเบนซ์พอลาออกมาแล้วเนี่ยนะก็ยังมีคนเรียกสิ่งนี้อยู่เพราะเขาเคยชินนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยคนที่บอกว่าเลิกใช้ผู้กองได้แล้วเนี่ยมึงไปศึกษากฎหมายก่อนนะว่า จะเลิกได้เนี่ยนะไอตัวผู้กองเนี่ยเลิกได้ทันทีแต่กูไม่เลิกทำไมกูถึงต้องเลิกนะแต่คำว่าร้อยตำรวจเอกเนี่ยมันเลิกไม่ได้นะเพราะมันต้องเลิกโดยพระบรมราชโองการเข้าใจไหม นะเพราะฉะนั้นแล้วนะยิ่งพูดเรื่องนี้เนี่ยนะคนที่บอกว่าเฮ้ยถอดยศมึงอย่ามาใช้ชื่อนี้มึงไม่ใช่ตำรวจแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะมึงยิ่งพูดเรื่องนี้ออกมายิ่งแสดงออกถึงความไม่รู้อะไรเลยของตัวของ มึงเอง <laughs> โอเคไหมคือมันมึงมาก่อนนะก็ต้องจบด้วยมึงนะครับนะเพื่อให้ภาษามันเท่ากันนะก็หวังว่าคงจะชอบ EP นี้นะครับ EP หน้า EP ต่อไปเราจะมาต่อกันด้วยเรื่องโอ้อันนี้เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ นะก็คือเรื่องนินทากับสรรเสริญแล้วนะเพราะว่าคนเราเนี่ยนะ ก็ จะมีทุกข์เพราะเรื่องนี้เยอะมากนะครับเรื่องนี้จะยาวมากนะผมไอ้นี่ให้ดูเนาะว่าคำว่านินทากับสรรเสริญเนี่ยมันหนาแค่ไหน นะครับ แป๊บนึงนะ ปึ๊บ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  เนาะโอ้ยาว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 เกินยาวเกิน นะ นินทากับสรรเสริญมันจะมีได้ลาภเสื่อมลาภใช่ไหมได้ยศเสื่อมยศนินทาสรรเสริญแล้วก็สุขทุกข์เนี่ยนินทาสรรเสริญเนี่ยยาวขนาดนี้นะหนาขนาดนี้นะครับหนามากนะก็เดี๋ยวเรามาว่ากันละกันนะว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับ EP นี้หวังว่าชอบนะครับเราพบกัน EP หน้าครับ